สบายดีพี่น้อง มาพบพ้อกับบ่าวแก้วคนโก้ สุริโยบันทา มีแต่โก้ไปหน้า เงินสิใช้ก็บ่มีพี่น้องเอ๋ย ทางช่อง Joykinju Channel พี่น้อง มาทักทายพี่ทักทายน้อง คือเก่าคือเดิม ทางช่อง Joykinju Channel แล้วก็เพจเฟซบุ๊ก Joykinju เนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแก้วอยู่ที่ທົ່งไຮ່ທົ່งນາเด้อพี่น้องเนาะ บรรยากาศเช้าๆ ช่วง 6 โมงกว่าๆ เนาะ กะสิมาถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ตอนนี้น้ำหมอกกำลังตก น้ำหมอกกำลังตกเนาะพี่น้อง กะพร้อมที่จะจางหายไปกับกาลเวลา เพราะว่าเริ่มสวยขึ้นไปแหละ หมอกก็เริ่มสิหายไปเนาะพี่น้อง กะหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศความเป็นทุ่งนา กะการเขียวขจีก็เริ่มหายจางไป เนื่องจากว่าเข้าสู่ในช่วงของฤดูหนาวเนาะ ฤดูแล้งเนาะพี่น้อง ท้องทุ่งไร่ทุ่งนาที่เขียวขจีก็เริ่มหายไป ก็เหลือแต่ เอิ้นว่าใด เหลือตอเฟืองที่เหลืองอร่ามแล้วก็จางหายไป เหลือแต่ดินแต่หญ้าเนาะพี่น้อง สิกลับมาขຽวอีกครั้งก็ช่วงปลายเดือนเมษาเข้าสู่เดือนพฤษภาเนาะ ก็สิเห็นข้าว เห็นหญ้า เห็นต้นไม้สีเขียวเนาะ เดี๋ยวบ่าวแก้วสิถ่ายพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเช้าๆ เนาะ ตอนนี้บ่าวแก้วได้ย่างมาฮอดที่หนองน้ำ หนองสระหัวนาแล้วเนาะ สิถ่ายบรรยากาศน้ำหมอกตกตอนนี้ ตอนเช้า ตอน 6 โมง 6 โมงครึ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศความเป็นทุ่งนา ความเป็นธรรมชาติของฝั่ง สปป. ลาว เป็นแนวใดพี่น้องติดตามเบิ่งไปนำกันเนาะ ภาพบรรยากาศความเป็น ทุ่งนา ภาพบรรยากาศความ เป็น ในช่วงของฤดูหนาวเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้ำหมอก โอ้ยน้ำหมอกพี่น้อง น้ำหมอก ลงเนาะ ก็เริ่มจางหายไปแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เวลาก็6 โมงกว่าๆจะ7 โมงแล้วเนาะ น้ำอยู่หนองสาก็เริ่มลดลงทีละหน่อยเนาะพี่น้อง ปลาอยู่หนองนี่ก็เป็นปลาแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่ได้แม่นปลาแบบว่าซื้อมาปล่อยมาหยังเนาะปลาธรรมชาติ ปลา โอ้คือสิหลายอยู่พี่น้องพู้นล่ะสิได้ ลงหาปลาอยู่สากินก็สิประมาณ อัน พู้นล่ะสงกรานต์ปีใหม่เนาะพี่น้อง ให้ญาติพี่น้องมาโฮมกันก็คือสิได้หาปูหาปลาอยู่หนองสากินนะเนาะ นะอายขึ้นตวดๆเลย น้ำหมอก ทางพู้นพี่น้อง คืออยู่ต่างประเทศเลย เนาะ โอ้ บรรยากาศตอนเช้าๆ คลิปที่แล้วคลิปก่อนหน้านี่เนาะพี่น้องก่อนหน้าพู้นล่ะช่วงเกี่ยวเนาะแถวบริเวณนี้ก็สิเป็นเขาเนาะเขียวขจีงามเลยเนาะให้พี่น้องลองย้อนไปชมเบิ่งคลิปเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะที่บ่าวแก้วถ่ายให้เบิ่งเนาะถ่ายลงไว้หั้นนะถ่ายลงไว้เนาะบริเวณนี้ก็จะเป็น ทุ่งนาที่ว่ามีข้าวมีต้นข้าวยังเขียวเบิดเนาะแต่ตอนนี้ก็คงเหลือแต่ตอเฟือง เหลืองอร่ามเนาะ อีกต่อไปก็ อากาศร้อนหม้องนี้ก็สิกลายเหลือแต่ดินเนาะสิกลับมาเป็น ธรรมชาติอีกครั้งก็พู้นล่ะเดือน ปลายๆเดือนเมษา เนาะ เดือนพฤษภาพู้นล่ะเนาะหญ้า ต้นไม้อิหยังก็สิกลับมาเขียวอีกครั้งเนาะต้นข้าวก็เริ่มจะมาดำไร่ดำนาอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปีนี้ก็ เหลือบอกอีกจักมื้อก็สิเบิดปีแล้วพี่น้องสิเข้าสู่ปีใหม่แล้วเนาะ เข้าสู่ปีใหม่แล้วเนาะนี่ล่ะ โอ้ยมาอีกแล้วกลับมาอีกครั้งพี่น้องคือยังอยู่ในเมืองนอกเลย นะบรรยากาศ น้ำหมอกเนาะ ขี่ตะเวน เริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเดี๋ยวบอกกับไทยพี่น้องเบิ่ง ขี่ตะเวนเริ่มขึ้นแล้ว บรรยากาศ นะ น้ำหมอกน้ำหมอก ມີຄວາມສຸກເນາະພີ່ນ້ອງ ມີຄວາມສຸກນະ ທຸກຄັ້ງທີ່ຢູ່ກັບທຳມະຊາດ ຢູ່ກັບທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ. ໂອ້ຍ ດຽວຊິຖ່າຍເບິ່ງງົວ. ພຸ້ນນະ ໂອ້ຍ ໝ່ອງນີ້ ຕາເວັນ ຂີ້ຕາເວັນກໍເລີ່ມສ່ອງຂຶ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນນະ. ໂອ້ຍ ບັນຍາກາດ ຕອນນີ້ຄືຈັ່ງຢູ່ໃນກາງຫິມະຕົກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຝາກພີ່ຝາກນ້ອງໄວ້ເນາະ ມັກກົດໄລ ຖືກໃຈກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບບ່າວແກ້ວ ຈະໄດ້ບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຄລິບນີ້ບ່າວແກ້ວຕ້ອງຟ້າວໄປຕຽມຕົວໄປວຽກກ່ອນເນາະ. ດຽວຄລິບໜ້າ ດຽວບ່າວແກ້ວຊິຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງກັນໃໝ່ເນາະ. ເອົາ ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.